ครับผมสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบิ๊กจอร์สวันนี้บิ๊กจอร์สจะมาแนะนำสูตรบาคาร่านะครับ ก่อนอื่นเลือกโต๊ะก่อนนะครับ เอาเป็นโต๊ะหกแล้วกัน โอเคครับ เปิดแรกเราก็เดินชิปตัวละสองร้อยก่อนนะครับ วันนี้เก็บ สี่ถึงห้า จุดก็น่าจะพอนะครับ วันนี้ทำไม dealer ดำมากเลยครับ
ดำเลยเหรอ
ดำครับ เปิดไพ่ครับ Player ปเก้าครับ ผ่านครับ จุดแรกผ่านนะครับ เมื่อกี้ dealer ตอบกลับมาดำมากเลย <laughs> โอเคครับ เปิดสองครับ จุดที่สองครับ เดินตัวติดเหมือนเดิมครับ สองร้อยครับโอเคนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ สัญญาณเน็ตไม่ดีเลยครับ เปิดไพ่ครับ Player ป๊อกแปดครับ สวยงามครับ จุดที่สองเราผ่านครับ เอาเป็นจุดที่สามนะครับ ของเราเดินตัวสองร้อยเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เปิดไพ่ครับ Player เจ็ด Banker เก้าครับ เปิดนี้โดนครับ แต่ไม่ต้องตกใจครับ สูตร บิ๊กจอร์สแก้ไขได้ครับ ซ่อมครับ แต่เป็นซ่อม Banker ครับ สี่ร้อยครับโอเค หมดเวลาแล้วครับ เปิดไพ่ครับ เพย์สี่ แบงค์ห้า Player โปกงครับ Banker ผ่านครับ โอเคครับ ตัวซ่อมเราผ่านครับ ตอนนี้เราได้มาสามจุดแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็เดินจุดที่หนึ่งใหม่ เริ่มต้นด้วยสองร้อยครับ โอเค เปิดไพ่ครับ เพป๊อกแปดแบงค์สี่ครับ player ชนะครับ เราก็มาซ่อมที่ player ครับ เราซ่อมจุดที่สี่ของเรานะครับ สองร้อย Player สาม แบงค์ป๊อกเก้าครับ โดนครับเปิดนี้ เมื่อกี้เราซ่อมไปสี่ร้อยใช่ไหมครับ นี่เราดึง banker แปดร้อยครับ โอเคครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เสียงรบกวนข้างบ้านทะเลาะกันอยู่ครับ เปิดไพ่ครับ ไทยเกมครับ เจ็ดแต้ม ยืนยันคำเดิมครับ banker Banker แปดร้อย ทีนะครับ banker แปดร้อยนะครับ โอเค หมดเวลาแล้วครับ เปิดไพ่ครับ เพเจ็ด แบงค์สามครับ แบงค์โป๊ แบงค์โป๊แปดครับ เพชนะเจ็ดแต้มครับ เมื่อกี้เราเสียไปแปดร้อยนะครับ เรามาซ่อมฝั่งเพครับ Player หนึ่งพันหกร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วนะครับ เปิดไพ่ครับ Player เจ็ดแต้มครับ Banker ห้าแต้มครับ ผ่านครับ โอเค เราครบกันสี่จุดแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสูตรของบิ๊กจอร์จก็กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสนใจ เกมอื่นๆไม่ว่าจะเป็น บอลหวย หรือ สล็อต กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กจอร์จด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์จต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ